คลิปนี้จะพูดถึงปีศาจอย่าง Evelynn สวัสดีครับผม อย่างที่ได้บอกไป ตัวละครที่เราจะหยิบมาเล่ากันให้ฟังในวันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากหัวข้อก่อนๆที่เคยทำไว้ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับปีศาจนั่นแหละครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Evelynn นั่นเอง แต่ด้วยความที่เนื้อหาที่มาที่ไปของตัวละครนี้เนี่ยครับ ค่อนข้างจะน้อยและสั้นเนาะ เพราะงั้นแล้ว เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างอื่นที่น่าสนใจเพิ่มให้ด้วยเหมือนเคยนะเนาะ จะได้ไม่จบเร็วจนเกินไป โดยเรื่องราวของ Evelynn นั้น จริงๆก็มีจุดเริ่มต้นที่เก่าแก่อยู่มากๆนะครับ แต่ก็เป็นเพียงเหมือนเงาเล็กๆที่ไร้รูปร่างและแทบจะไม่มีตัวตนความรู้สึก จนกระทั่งเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกแง่ลบขึ้นบนรูนเทอร่า เรื่องราวนั้นเหตุการณ์ดังกล่าวก็คือ สงครามรูน มหาสงครามที่ครั้งหนึ่งได้ลบล้างหน้าประวัติศาสตร์ไปจนเกือบหมด ความกลัว ความเจ็บปวด และสารพัดความรู้สึกในแง่ลบ ได้ก่อตัวขึ้นทั่วสารทิศ ปกคลุมทั่วทั้งรูนเทอร่าไปด้วยเงามืดของความโหดร้ายจากสงคราม แล้วก็เป็นคลื่นอารมณ์ความรู้สึกที่เอ่อล้นนี้เอง ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับเงาเล็กๆนั้น มอบความสุขอันเปี่ยมล้นให้กับมัน เป็นเหมือนสารอาหารที่หล่อเลี้ยงมัน จนในที่สุดก็เกิดขึ้นเป็นปีศาจอย่าง Evelynn ปีศาจผู้ซึ่งหลงใหลในความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานของมนุษย์ และเมื่อสงครามครั้งดังกล่าวจบลงครับ อาหารที่เคยมีอยู่ทั่วทุกหนแห่งของมันก็ขาดหายไป ทำให้ Evelynn ต้องเริ่มหาอาหารด้วยตัวเอง ออกล่าเหยื่อด้วยตัวเอง โดยเริ่มแรกก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับพฤติกรรมของมนุษย์นัก ทำให้การหาเหยื่อนี่ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก ทั้งรูปลักษณ์ที่น่ากลัวของตัวมันเอง ก็ทำให้มนุษย์รีบหลีกหนีไปก่อน ไม่สามารถล่าเหยื่อได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ค่อยๆรู้จัก และปรับเปลี่ยนร่างกาย เพื่อให้สามารถดึงดูดมนุษย์เข้ามาหาได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็จะมอบความสุขหรรษาแก่เหยื่อคนนั้น เพื่อให้ความเจ็บปวดหลังจากนั้นของเหยื่อหอมหวานจนถึงที่สุด จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับการประกอบอาหารของมนุษย์ ที่ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูสัตว์ต่างๆ ให้มีความสุข จากนั้นค่อยเชือดทิ้ง คิดดูนะครับ ถ้ามนุษย์อย่างเราเราเนี่ยครับ ถูกคนคนหนึ่งหักหลัง ถ้าเขาเป็นคนที่เราไม่รู้จัก ไม่ได้สนิทสนม มันก็อาจจะรู้สึกไม่เท่าไหร่ ยังพอทนได้ แต่หากว่าถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจ ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานนั้น ก็คงจะมากซะยิ่งกว่าไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ดังนั้นแล้วเนี่ย สำหรับปีศาจอย่าง Evelynn ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์ได้มีความสุข ก็คงจะอร่อยกว่ากันเยอะ ถึงอย่างนั้น มื้ออาหารแต่ละครั้งก็ช่างแสนจะน้อยนิด เทียบไม่ได้กับบุฟเฟ่ต์เมื่อสมัยสงคราม ดังนั้นแล้วครับ มันจึงหวังว่าสักวันหนึ่งจะเกิดความโกลาหลแบบในอดีตอีก เพื่อที่ว่ามันจะได้สามารถเสพสุขจากความทุกข์ทรมานได้อย่างเต็มอิ่ม ก็ประมาณนี้ อย่างที่บอกครับว่าเนื้อเรื่องของ Evelynn เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะสักเท่าไหร่ ถึงอย่างนั้นแล้วครับ การที่ตัวละครตัวนี้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Legends of Runeterra ก็ได้ทำให้เรารู้จักแชมเปี้ยนตัวนี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่เองก็คือเนื้อหาอีกส่วนที่ผมจะมาเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ฟังกัน เริ่มจากการ์ดใบหลักที่สุดอย่าง Evelynn กันก่อน ที่เลเวลสอง คำบรรยายของการ์ดนี้ครับ จะเล่าถึงลักษณะนิสัยหนึ่งของปีศาจ นั่นก็คือการฆ่าและกินกันเองเพื่อพลัง ตัว Evelynn เองก็เคยจัดการปีศาจชั้นต่ำกว่าที่มาหาเรื่องเธอไปเป็นจำนวนไม่น้อย แต่ก็มีบางตัวเหมือนกันครับ ที่เธอเลือกจะไว้ชีวิต และจึงทำให้พวกมันกลายเป็นเหมือนลูกน้องของตัว Evelynn เองในปัจจุบัน โดยปีศาจเหล่านั้นจะสามารถเห็นร่างจริงได้ในภาพอาร์ตของ Evelynn นี่แหละครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วปีศาจทั้งห้าตนนี้ก็ยังมีการ์ดของตัวเองอีกด้วย นั่นก็คือการ์ดเหล่านี้ครับผม Domination Solitude Steam Sulter และ Flora ซึ่งชื่อทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนมีที่มาจากคำที่มีความหมายในทางลบ อย่างที่ผมได้เคยพูดถึงลักษณะของปีศาจใน Runeterra ไป Domination แปลง่ายๆก็เป็นการครอบงำ การมีอำนาจเหนือกว่า การกดขี่ข่มเหงอะไรทำนองนั้น Solitude ความโดดเดี่ยว Steam ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำคำนี้เหมือนจะเป็นคำที่ไม่ได้ใช้แล้วในปัจจุบันของคำว่า esteem ที่แปลได้ว่าความยกย่องนับถือ ในที่นี้นะครับก็คงเป็นเหมือนกับการให้คนอื่นมายกย่องเชิดชูอะไรแบบนั้น เย่อหยิ่งอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า Sulter ที่น่าจะมาจากคำว่า sultry ที่แปลว่าความรุ่มร้อนในเชิงอารมณ์ทางเพศ ให้เข้าใจง่ายๆก็คงจะเป็นประมาณราคะอะไรทำนองนั้นนะครับ และก็ Vola ที่น่าจะมาจากคำว่า voracious ที่แปลว่าความโลภ ความตะกะ และความไม่รู้จักพอ โดยปีศาจทั้งห้าตัวนี้ครับ ก็จะมีจุดร่วมบางอย่างที่สามารถสังเกตเห็นได้จากภาพอาร์ต รวมไปถึงความสามารถของการ์ด นั่นก็คือความสามารถในการปลอมตัวเป็นมนุษย์ อย่างที่เราจะเห็นได้ในภาพอาร์ตของการ์ดทั้งห้าใบนี้ พวกมันจะอยู่ในลักษณะของมนุษย์ แต่จะมีภาพสะท้อนบางอย่างที่แสดงให้เห็นถึงร่างที่แท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นครับ จุดร่วมในด้านของความสามารถของการ์ดพวกนี้ก็คือ การเล่นกับการ์ดจำพวกฮักส์ ซึ่งจะแปลได้ว่า เปลือกครับ ที่ถึงแม้ว่าไอ้เปลือกเหล่านี้เนี่ยจะมีหลากหลายชนิด และมีความสามารถที่ต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดจะใช้ภาพอาร์ตอันเดียวกัน นั่นก็คือร่างกายมนุษย์จำนวนหนึ่งที่ดูไม่มีสติ เพียงแต่ถ้าเราสังเกตดีๆครับ จะเห็นได้ว่าร่างกายเหล่านี้ ลักษณะรูปร่างของมนุษย์ปีศาจทั้งห้านะครับ เหมือนกัน พอเราเอาข้อมูลเหล่านี้มารวมกัน ก็จะได้ข้อสรุปว่า ปีศาจเหล่านี้สามารถนำร่างของเหยื่อมาใช้เพื่อปลอมตัว แล้วก็นำไปล่าเหยื่อต่อไปได้นั่นเอง ทีนี้ครับด้วยความที่ว่าคลิปมันก็ยังสั้นเกินไปอยู่ ผมจะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีก ก็คือรายละเอียดของการ์ดทั้งห้าใบนี้ หรือปีศาจลูกน้องของ Evelynn ทั้งห้าตนนั่นเอง โดยจากการ์ดที่แต่ละใบเนี่ยจะมี action ต่อกันมีการพูดคุยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งห้าตนเนี่ยไม่ได้ถูกกันนัก มีทั้งการพูดจาประชดประชัน การพูดจาจิกกัด รวมถึงพูดหาเรื่องกันพอสมควร และเหตุผลที่ตัว Evelynn เนี่ยนำพวกนี้มาเป็นลูกน้อง ก็น่าจะเป็นเพราะว่าความชอบที่ใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นความชอบในการทรมานเหยื่อ หรืออาจจะเป็นความชอบที่แบบว่าไอ้พวกนี้มันเก่งนะ บางตัวอาจจะสามารถมีความสามารถใกล้เคียงกับ Evelynn แล้วก็ทำให้ Evelynn ถูกใจ อะไรทำนองนั้นเองครับ ทีนี้ต่อจากการพูดโดยรวม เรามาเจาะกันทีละใบดีกว่า ว่าแต่ละใบมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไหม เริ่มจากการ์ด Domination สำหรับการ์ดใบนี้ครับ อันที่จริงเนี่ยก็ดูจะไม่มีอะไรน่าสนใจมากนัก แต่ถ้าเราโฟกัสลึกเข้าไปอีกสักนิดนึง จะมีบางอย่างอยู่ที่พอจะพูดคุยได้ โดยสิ่งสิ่งนั้นก็คือการที่การ์ดใบนี้มาจาก Legion จูริมานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของเธอ หรือผู้ที่กำลังรับใช้เธออยู่เนี่ย ก็ล้วนแต่มีสีทอง ซึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่านี่เป็นทหารของชูริมา เป็นทหารของอาเซีย แต่จะมีสีชมพูที่น่าจะความคิดผมเนาะ คิดว่ามันน่าจะสื่อถึงความเป็นปีศาจอะไรทำนองนั้น เพราะว่าปีศาจต่างๆที่เป็นพวก Evelynn เนี่ย ก็มีโทนสีที่ออกในโทนสีเดียวกันนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับ ถ้ารวมเข้ากับการที่ว่ามันมีสัญลักษณ์ของซันดิสอยู่ด้วย ก็น่าทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะว่านี่เป็นกองทัพของอาเซียหรือเปล่า หรือก็คือมันหมายความว่าแม้แต่ในกองทัพของอาเซียก็ยังมีปีศาจแทรกซึมอยู่ การ์ดใบต่อไปก็คือการ์ดโซลิจูด ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของการ์ดใบนี้ก็คือคำบรรยายของมันนั่นแหละครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพนั่นเอง แต่จะเป็นการเล่าอ้อมๆผ่านการบันทึกนั่นเองครับ โดยจะเป็นบันทึกของหนึ่งในตัวละครในภาพ ที่เล่าว่าเธอเนี่ยได้ไปเจอกับผู้หญิงไร้บ้านคนหนึ่งแล้วก็ได้พยายามจะช่วย ซึ่งแน่นอนว่าผลสรุปของเรื่องราวนี้ก็คือ เธอกลายเป็นเหยื่อ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวยอร์เดลข้างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเหยื่ออีกเช่นกัน เพราะเขาคนนี้ก็คือการ์ดอีกใบหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพของ art ของฮักนั่นเองครับ ซึ่งก็คงจะเป็นสภาพหลังจากถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันเนาะในภาพ art เนี่ยครับกลับไม่มีหญิงสาวผมบลอนด์ซะอย่างนั้น แต่กลับมีชุดของสาวผมบลอนด์คนนี้อยู่ ถ้าหากว่าผมเข้าใจถูกอะเนาะ ปัจจุบันโซลิจูดได้ย้ายไปใช้ร่างของท่านหญิงผมบลอนด์เรียบร้อยแล้ว ส่วนไอ้ร่างกายเก่าเนี่ยก็เลยเอามาเก็บไว้ที่นี่ พร้อมๆกับชุดของท่านหญิงคนใหม่นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าตัวโซลิจูดใช้ร่างของท่านหญิงคนนี้อยู่จริงๆแล้วก็ ความเป็นท่านหญิงย่อมต้องมีอำนาจมีฐานะทำให้การล่าเหยื่อคนต่อๆไปอาจจะง่ายยิ่งขึ้น หรือก็คือหลังจากนี้คงจะมีเหยื่อเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อย เซาเทอร์และโวล่าปีศาจสองตนที่ดูจะต่างจากที่เหลือ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยครับมาจาก region เดียวกัน แน่นอนแหละว่าตัวละครอื่นที่ปรากฏให้เห็นในภาพ art ของการ์ดทั้งสองใบนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อของทั้งคู่ จากนั้นก็กลายเป็นเปลือกเพื่อให้พวกมันสามารถใช้งานในภายหลังอีกนั่นเองครับ แล้วอะไรกันที่เป็นจุดน่าสนใจของการ์ดสองใบนี้ อย่างแรกเลยก็คือ region ครับ เพราะว่าที่แห่งนี้สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ในรูปเนี่ยก็คือ Shadow Isles หลายๆคนคงจะพอรู้นะเนาะว่าไอสถานที่นี้เนี่ยครับไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ได้ ไอปีศาจเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่ทำไมถึงมีคนมาเฮฮาปาร์ตี้ฉลองกันที่นี่ได้ล่ะ และตรงนี้เนาะอ้างอิงจากในทวิตเตอร์เกี่ยวกับการถามคำถามกับฝ่ายเนื้อเรื่องของ Riot ทำให้เราได้รู้ข้อมูลว่าสถานที่ในภาพนี้ครับก็คือเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเกาะ Shadow Isles ทำให้กลายเป็นเหมือนสถานที่รวมตัวสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยัง Shadow Isles ด้วยจุดประสงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัย การแสวงโชค หาทรัพย์สมบัติ รวมไปถึงหาที่ตายนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วครับ มันก็ยังมีจุดน่าสนใจเพิ่มอีก ซึ่งก็จะเป็นคำบรรยายของการ์ดเซาเทอร์ ซึ่งเหมือนจะพูดถึงบันทึกของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนส์ทอมเมน ซึ่งอันจริงๆมันจะไปโยงกับเนื้อหาบางส่วนในการ์ดอื่นๆนะเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาในวันนี้ ผมขอละไว้ละกัน จริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องนิสัยของทั้งคู่นะครับ ที่อยู่ในคำบรรยายและบทพูดอีก อย่างโวล่าที่มีนิสัยตรงกับชื่อจากคำว่า Voracious นั่นก็คืออยากจะกินตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ส่วนเซาเทอร์ก็เป็นเหมือนคู่หูที่ต้องคอยหาอะไรมาสนองความอยากให้โวล่าได้แหละ การ์ดใบสุดท้าย Steam นอกเหนือจากคำบรรยายของการ์ดใบนี้แล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจในการ์ดใบนี้ก็คือรูปร่างภายใต้น้ำของเขาที่มีลักษณะเป็นระยางจำนวนมาก นี่นะครับทำให้ผมรู้สึกสงสัยว่าไอ้ร่างที่ปีศาจตัวนี้ใช้เนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ ไอเดียที่มีอยู่ในหัวเนี่ยก็คือว่ามันอาจจะเป็นร่างกายของวัตยาสักเผ่าหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าเผ่าพันธุ์ที่มีร่างกายลักษณะนี้เนี่ยก็มีอยู่ไม่เยอะนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีลักษณะความเป็นคนที่ชัดเจน และมีลักษณะของความเป็นสัตว์ที่ชัดเจน แถมยังหูแหลมอีกต่างหาก และด้วยบทพูดของตัวละครตัวนี้เนี่ยครับ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าปีศาจตนนี้เนี่ยมีนิสัยค่อนข้างคล้ายกับตัว Evelynn นั่นก็คือชอบความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้กระทำหรือในฐานะผู้ถูกกระทำก็ตาม ซึ่งจะสังเกตได้จากคำบรรยายที่เล่าถึงตอนที่สตีมได้เจอกับ Evelynn และต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันสร้างความสุขหรือความเจ็บปวดนั่นแหละครับ ให้กัน จนเมื่อ Evelynn ชนะก็เลือกที่จะไว้ชีวิตแล้วให้มาเป็นลูกน้องในฐานะคนที่มีความชอบเหมือนกัน โดยอันที่จริงแล้วเนี่ยครับ มันก็มีสาเหตุอยู่นะครับว่าทำไมเหล่าปีศาจเนี่ยถึงทยอยกันกลับมา ทยอยกันปรากฏตัวให้เห็นเยอะขึ้น โดยเรื่องราวดังกล่าวจะถูกเปิดเผยในเรื่องราวของตัวนีล่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในวันหลัง สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ไปก่อน จริงๆเนี่ยก็ยังมีเนื้อหามากมายที่น่าสนใจ ทั้งเกี่ยวกับการ์ดใบนี้และการ์ดใบอื่นๆ รวมไปถึงตัวละครต่างๆมากมายของโลกรูนเทอร่าเต็มไปหมด ก็สามารถไปหาเพิ่มเติมกันได้ หรือถ้าอยากรู้จริงๆก็อาจจะมาพิมพ์ถามผม อยากให้ผมทำหัวเรื่องอะไรเนื้อหาส่วนไหน หรือมาพูดคุยแชร์ความคิดเห็นกัน หรือติชมในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ ไม่มีปัญหาทำได้หมดเลย สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันที่จะมาถึง บายครับผม